รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ทางททบห้านะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะบ่ายโมงครึ่งมาติดตามกันได้นะคะกับทุกร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะมีปัญหาก็ต้องแก้ไขเราช่วยกันได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สามนะคะมือถือสามหมายเลขนี้ท่านผู้ชมโทรแจ้งเรื่องราวต่างๆได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราพร้อมช่วยเหลือนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันวันนี้ประเด็นหลักที่เราจะพูดคุยกันนะคะก็เอาใจช่วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะเปิดเทอมนะคะหลายคนบอกโอ้โหเราได้เจอโทรทัศน์เพื่อการศึกษาตู้เย็นเพื่อการศึกษาหลายอย่างนะคะเพื่อที่จะหาเงินนะคะมาใช้จ่ายในช่วงของเปิดเรียนนี้ซึ่งค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองเยอะทีเดียวนะคะเดี๋ยววันนี้เราได้เชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาพูดคุยในเรื่องของมาตรการที่จะช่วยเหลือผู้ปกครองนะเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับน้องๆที่เปิดเรียนนะต้องติดตามกันแล้วก็ขณะเดียวกันถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดนะมีประเด็นปัญหาอยากพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของนี่แหละค่ะค่าใช้จ่ายของเด็กนักเรียนช่วงเปิดเทอมก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาแสดงความคิดเห็นฝากคำถามกันไว้ได้นะคะเท่านั้นไม่พอนะคะเรายังมีประเด็นนะคะชาวบ้านที่ฉะเชิงเทราค่ะเดือดร้อนนะคะจากเรื่องของไฟส่องทางนี่แหละค่ะมีปัญหานะไฟดับในหลายๆพื้นที่กว่าห้าตำบลนะฮะในกรณีนี้ทางอบจเร่งรัดช่วยเหลือแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไปดูว่าสาเหตุมาจากอะไรถ้าจะแก้ปัญหามันต้องแก้ที่สาเหตุนะฮะไม่อย่างนั้นรับรองแก้ไม่จบว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ยังมีประเด็นที่เราจะได้ติดตามความคืบหน้าก็คือกรณีน้องผู้หญิงนะที่ไปประสบเหตุที่รถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะมีชายเมายานะฮะก็ทำอนาจารนะฮะแล้วก็ทำร้ายน้องเขาเรื่องนี้ทางรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราติดตามกันอยู่นะคะแล้วเราก็หวังอย่างยิ่งว่าในส่วนของทาง บี ที เอส จะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาและดูในส่วนของหน่วยงานต่างๆที่จะเข้ามาช่วยน้องๆได้นะคะวันนี้ท่านผู้ชมติดตามความคืบหน้า เรื่องของน้องเขาได้ในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะแต่ว่าช่วงแรกวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเรามาติดตามทุกร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะเดือดร้อนกันมากทีเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของไฟส่องทางดับนะเป็นพื้นที่กว้างกินพื้นที่ไม่น้อยกว่าห้าตำบลด้วยกันนะเพราะว่าลักษณะเสาไฟก็จะต่อเนื่องกันเราก็เลยได้เรียนเชิญนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกันท่านแรกค่ะท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะท่านนายกกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กสวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศครับ
ค่ะ ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะก็เป็นตัวแทนของชาวบ้านด้วยนะคะก็คือท่านรองนายกอบตหนามแดงนะคะรองนายกวิเชียรจันจรัสนะคะสวัสดีค่ะท่านรองนายกวิเชียรนะคะอันนี้ตัวแทนของชาวบ้านในพื้นที่นะคะพร้อมกันนี้ก็ยังมีท่านรองนายกอบจฉะเชิงเทราอีกท่านหนึ่งนะคะมาช่วยกันค่ะท่านรองนายกท่านรองนายกธนพัฒน์เจียนสถิตนะคะสวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวอันดับแรกนี่คงต้องถามทางชาวบ้านก่อนที่อยู่ในพื้นที่นะคะก็คือท่านรองนายกวิเชียรนะฮะ
ครับ
ครับ
ที่บอกว่าไฟส่องทางดับเนี่ยมันดับมากขนาดไหนฮะในอบตหนามแดงของเราค่ะ
เพราะว่ามันไอ้ตู้หนึ่งเนี่ยมันจะพ่วงเสาไฟเนี่ยสี่สิบดวง
สี่สิบตัว
อ่าถ้ามันตัดเนี่ยมันจะดับไปสี่สิบดวง
แล้วมันมันกี่ต้นล่ะคะที่เขาตัดไปอะค่ะ
เพราะส่วนมากเขาจะตัดต้นเดียวเนี่ยตัดต้นเดียวไอ้ตรงที่มันมีหม้อเบเกอร์เนี่ยตัวเนี้ยอ่า
ค่ะ
เพราะ
พอตัดหนึ่งต้นปุ๊บ
อืม
สี่สิบต้น
ดับหมด
ดับหมดเลย
ดับหมด
นะคะ
เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเพราะว่าไอ้ตรงน้ำแดงเนี่ยมันเป็นเขตอำเภอเมือง
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม
อืม
แล้วก็พนักงานเนี่ยจะทำโอออกสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยไฟมันดับแล้วมัน
อันตรายเหมือนกันนะท่าน
มันเป็นทางเปลี่ยวด้วยเออเพราะถนนมันตัดผ่าตรงนา
อ๋อ ค่ะ
บ้านคนมันไม่ค่อยมี
อืมแล้วมีเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างไหมท่าน
นะ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุไม่ค่อยมีเพราะว่าทางท่านนายกกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ท่านให้งบประมาณไปทำถนนไว้เลี่ยม ไอ้เรื่องถนนอ่านั่นแหละ
อ๋อ คือถ้าเกิดในแง่ของพื้นผิวถนนไม่มีปัญหาเรื่องเกิดอันตรายแต่ว่าความมืดนี่แหละ
ไม่ ป่ามืด
ที่กลัวกันหน่อย
ใช่นั่นแหละอ่า
ใช่ไหมคะในกรณีนี้นะคะท่านผู้ชมคะยังมีในส่วนของทางอบตบางตีนเป็ดนะคะเรามีสายของท่านนายกพงษ์พันธ์นะฮะเดี๋ยวสักครู่จะได้เข้าสายกันแต่ทั้งนี้ต้องเรียนถามทางท่านนายกอบจกิตินะคะว่าในพื้นที่ที่บอกว่ามีเดือดร้อนหลายตำบลเนี่ยมีตำบลไหนบ้างคะที่ถูกตัดสายไฟเนี่ยค่ะ
คือที่ท่าน รองวิเชียรได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับว่าตำบลหนามแดงเนี่ย ก็อยู่ติดต่อน้ำแดงคลองอุดมเป่ง
อือฮึ
นะครับ น้ำแดงคลองอุดมเป่งอีกอีกหนึ่งตำบลก็ติดติดติดไป
บางไผ่อะไรอย่างนั้นใช่ไหมท่านอืม
บางไผ่ บางไผ่บางที่เป็ดทหาร
ค่ะ
แถบนี้ก็จะใช้ถนนของอบจซึ่งอบจเนี่ย รับถ่ายโอนมาตั้งแต่วันที่สองกันยายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
อือฮึ
นะครับเป็นถนนของ เร่งรัดพัฒนาชนบท
ค่ะ
ประมาณ สิบสาม กิโลกว่า ตอนนี้ผมไม่มีปัญหาอะไร ผมมาพัฒนาถนนเนี่ย แปดเลนไอ้สี่เลน แล้วก็ถนนกว้าง แปด เมตร
ค่ะ
แล้วก็ไฟเนี่ยติดสว่างหมดตลอดทาง
อือฮึ
ตลอดทาง ตอนนี้มันมีปัญหาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนกับเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมเนี่ย
ค่ะ
มีคนเนี่ยมาลัก เปิดตู้จ่ายไฟนะครับ แล้วก็เรียกเบเกอรี่หรืออะไรเก็บไป
เบเกอร์อะไรนะอืม
เออเบเกอร์อะไรเนี่ย
ค่ะ
นะครับ เอาพอดึงดึงออกดึงออก พอดึงออกพับต้นแรกเนี่ยไฟจะดับหมดถึงสาย สี่สิบ ดวง
ท่านนายกที่เขาตัดเบเกอร์เนี่ย คือเขาตั้งใจเพื่อที่จะลักลอบตัดสายไฟไปขายอย่างนั้นเหรอคะหรือยังไงคะ
ผมมองดูนะครับว่าผมศึกษาดู
ค่ะ
มองดูแล้วว่าไม่น่าจะตัดไปขาย น่าจะตัดไป จากกลั่นแกล้งหรือยังไงผมก็ยังไม่ทราบยังหาข้อมูลอยู่ เพราะว่าขายเนี่ยผมก็เช็คแล้วขายก็ได้ ไม่กี่สิบบาทขายก็คงได้ประมาณสักสองสามร้อยบาทสี่ห้าร้อยบาท
อือฮึ
หรือเขาจะกลั่นแกล้งหรือเขาจะจงใจลัก ตรงนี้ก็ยังวิเคราะห์ไม่ออกนะครับแต่
สาเหตุไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจนแต่ผมกำลังสืบทางลับอยู่ แล้วก็ฝาก ท่าน ตำรวจด้วยก็ขอให้ช่วยสืบทางลับหน่อย เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
อืม
เพราะว่าความเดือดร้อนประชาชนเนี่ย
ค่ะ
คนเป็นอยู่องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ย มันความเดือดร้อนประชาชนเรื่องใหญ่ ไฟมืดเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุหน่อย ก็ถูกว่าอยู่แล้ว แต่ส่วนมากผมจะทำ
ค่ะค่ะ
ไม่ให้มีปัญหานี้เกิดขึ้น
แต่ว่าในพื้นที่ตอนนี้คือท่านนายกไปซ่อมให้เขาหรือยังคะ
สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ
หมายถึงว่าไฟสว่างในทุกพื้นที่ที่ถูกตัดแล้วใช่ไหมคะ
ผมคุณที่ สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ
แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นการรับประกันนะว่าจะไม่ถูกตัดอีกนะ
อ๋อมันมารับ
ใช่ไหมคะเราเราซ่อมได้คือมีปัญหาก็แก้แต่ว่ามันก็คงต้องย้อนไปดูที่ สาเหตุด้วยว่าใครเป็นคนตัดนะฮะ
อ่าใช่ครับ
ในกรณีนี้นะฮะเรายังมีท่านหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือคุณพงษ์พันธ์เป็นนายกอบตบางตีนเป็ดอยู่ในสายเดี๋ยวพูดคุยพร้อมกันท่านนายกพงษ์พันธ์คะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านนายกพงษ์พันธ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะในพื้นที่ของบางตีนเป็ดนี่ถูกตัดเบรกเกอร์ไฟทำให้ไฟดับเยอะไหมคะท่านนายกคะ
ก็ก็ในในพื้นที่หมู่เก้าครับ หมู่เก้า
อือฮึ
หมู่เก้าก็ น่าจะประมาณสักร้อยเมตรนะครับร้อย ร้อยเมตรที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราได้ติดตั้งไฟไว้ให้
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
อ่าทีนี้ก็ ประชาชนได้ใช้นะครับ ประชาชนได้ใช้ก็ต้องขอบคุณอบจตอนนี้ว่ามันมีปัญหาคือมีมีการตัดสายไฟนะครับ
อืมค่ะ
อ่า
ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้หาตัวคนที่มาขโมยตัดสายไฟอย่างนั้นใช่ไหมฮะท่านนายกคะ
ครับครับครับก็ก็อยากจะนะเพราะว่าน่าจะเป็นหนหนที่สองแล้วนะครับหนที่สองที่สามแล้วนะครับ
นะ
อ่า
อ๋อก่อนหน้านี้ก็เคยมีตัดสายไฟตัดเบรกเกอร์ แล้วก็ทางอบจไปซ่อมแล้วก็ตัดใหม่อีกเหรอคะท่าน
ครับครับ ครับครับอ่า
ดิฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะนะ
คือคือคือตรงนี้เป็นเป็นเป็นทางเชื่อมระหว่างอ่าอบตบางนีเป็ดกับอบตบางไผ่
ค่ะ
นะครับเป็นเป็นทางเชื่อมอ่าโดยข้ามสะพานและท่านทางอบจท่านนายกอ่าท่านก็ให้ความกรุณาคือให้แสงสว่างทั้งสองตำบล
แล้วทั้งถามท่านนายกพงษ์พันธ์ว่าพอทราบเบาะแสไหมคะว่าใครมาตัดชาวบ้านเห็นใครมีพิรุธผิดสังเกตบ้างไหมคะ
นะครับทั้งสอง ก็ตอนนี้กำลังก็กำลังให้สืบอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าให้ให้ทางผู้ใหญ่หมู่เก้าได้เป็นเจ้าของพื้นที่ได้ดูแลก็กำลังหาสืบอยู่นะครับ
อืมค่ะเอาละเราก็ต้องช่วยกันนะฮะในกรณีนี้นะคะท่านผู้ชมคะทางรายการได้ประสานงานนะคะไปยังท่านพันตำรวจเอกณัฐพลนะท่านพันตำรวจณัฐพลอักเรือนค่ะท่านเป็นผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทราอยู่ในสายเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันเลยนะสวัสดีค่ะท่านผู้กำกับณัฐพลคะสวัสดี
อืม ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้กำกับคะกรณีที่มีเสาไฟนะถูกตัดเบรกเกอร์แล้วก็ส่งผลกระทบทำให้ดับไปหลายต้นในหลายๆพื้นที่ตรงนี้ตำรวจรับแจ้งแล้วใช่ไหมคะท่าน
ครับในส่วนของทั้งสองเคสนะครับทั้งในวันที่สามสิบแล้วก็คืนวันที่หกนะครับก็
ค่ะ
รับแจ้งเรียบร้อยแล้วครับก็อยู่ระหว่างสืบสวนนะครับไล่กล้องวงจรปิดครับ
พอมีเบาะแสไหมฮะเท่าที่ดูยากไหมฮะที่จะติดตามจับกลุ่มคนที่ทำอะค่ะท่านผู้กำกับ
ก็ในในบริเวณดังกล่าวไม่ไม่ค่อยมีกล้องวงจรปิดแต่ก็พยายามทำอยู่ครับน่าจะได้ครับยังกำลังไล่กันอยู่ได้ไปหลายกิโลแล้วครับ <laughs> ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าในกรณีนี้ก็เคยเกิดเหตุทำนองนี้ก่อนเมื่อวันที่ สามสิบและวันที่เจ็ดที่มีการแจ้งก็เคยมีมีตัดก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมฮะท่านผู้กำกับคะ
สามสิบ ครับใช่ครับ
คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันไหมฮะท่าน
อืมเราดูจากลักษณะการก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันครับ
คือสิ่งที่น่าสนใจนะฮะถ้าเกิดมีการตัดเบรกเกอร์แล้วก็ขโมยสายไฟเราก็พอเข้าใจได้ว่าทำเพื่อที่จะหาเงินแต่บางทีตัดเบรกเกอร์เฉยๆไม่ขโมยสายไฟก็จะมีคำถามว่าตัดเพื่อกลั่นแกล้งหรือเพื่ออะไรตรงนี้ทางตำรวจมีการตั้งข้อสันนิษฐานหรือว่าดำเนินการยังไงบ้างคะท่านคะ
อืม อืม ก็ ก็เป็นเป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งแต่ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานครับก็ถ้าได้ตัวแล้วก็จะสอบถามให้ให้ได้ถึงสาเหตุของการกระทำความผิดครับ
อย่างวันนี้เราคุยกันนะฮะวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมท่านผู้กำกับคิดว่าเราต้องใช้เวลาอีกสักกี่มากน้อยคะถึงจะสามารถติดตามกลุ่มคนพวกนี้ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้อะค่ะ
ครับ อ๋อก็ทางตำรวจก็เร่งให้เร็วที่สุดนะครับผมคงไม่กำหนดเวลาครับนะครับ
นะ เนาะคำว่าเร็วที่สุดของตำรวจดิฉันเข้าใจนะฮะไม่กำหนดเวลานี่ไม่ถึงเดือนนะเพราะว่าเร็วตำรวจนี่จะเร็วไม่เหมือนกับหน่วยงานอื่นเร็วตำรวจคือเร็วจริงๆใช่ไหมฮะท่านผู้กำกับคะ
ครับครับเราไม่ต้องห่วงครับตั้งใจทำเต็มที่ครับท่านนายกให้ความสำคัญครับท่านประสานงานเน้นย้ำมาโดยตลอดครับ
นะ ค่ะนะคะคือในกรณีนี้ถามท่านนายกกิตินะฮะเรายังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ใช่ใช่ครับ
นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านนายกอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่คนทำก็ตามแต่นะเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเขา
ใช่ใช่
ชมอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเอาประชาชนมาเป็นตัวประกันมาเป็นคนรับทุกข์อย่างนี้มันไม่ถูกท่านนายกอยากบอกยังไงคะท่านคะ
ใช่ใช่ ก็ฝาก พี่น้องประชาชนด้วยนะครับถ้ามีอะไร โทรหาผมได้
อืม
ครับ หรือโทรมาที่ จังที่
อบจ
องค์อบจก็ได้หรือโทรหาท่านผู้กำกับก็ได้
อืม ค่ะ
แล้วถ้ารู้ตัวหรือถ่ายรูปเอาเอาเอา
มือถือ
มือถือถ่ายรูปแก๊กเดียว
อืม
มาให้ผมก็ได้ผมจะ
แจ้งความดำเนินคดีใช่ไหมฮะ
ดำเนิน ดำเนินการการให้เต็มที่เลยเพราะว่าที่ทำเนี่ย ไม่ใช่แกล้งผมหรอกครับ
อ๋อ
แกล้งพี่น้องประชาชน และที่ที่ท่านสัญจรไปมาไม่ว่าประชาชนจังหวัดไหนคนที่ไหนพบก็ต้องผ่านถนน
ค่ะ
ถนนสายนี้นะครับมัน
ค่ะ
มาออกอ่อนนุชได้นะครับ
อืมค่ะ
มันมันนั้นทำให้มัน ทำให้มันพี่น้องเสียความรู้สึกและบางทีเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็มาลงอบจอีก
ค่ะ เข้าใจเขาก็กลัวกันด้วยนะชาวบ้านใช่ไหมท่านนายกนะอืม
อ่า อ่า ถ้าไฟมันสว่างตลอดคืนก็จบเลย
ค่ะมั่นใจหน่อยนะฮะทางท่านรองวิเชียรนะนะลูกบ้านเราเขาฝากมาบอกยังไงบ้างไหมฮะคนที่ใช้เส้นทางแถวนั้นนะฮะ
อ่า
ก็มันจะมีพวกทำโรงงานอุตสาหกรรมนะเยอะส่วนมากไฟดับเขาก็จะมาร้องเรียนว่าไฟดับนั่นแหละ
อืม เขาก็กลัวนะแต่เขาก็ต้องออกมาทำงานใช่ไหมฮะ
ใช่ ทำงานเพราะบางทีทำโอสามทุ่มอย่างเงี้ยเลิกสี่ทุ่มอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออแล้วส่วนมากเขาจะใช้มอเตอร์ไซค์
โอ้โห
เออใช้มอเตอร์ไซค์มันเป็นเอ่อ บ้านไอ้พื้นที่ชนบท
นะชาวบ้านเขาก็บอกผีก็กลัวคนก็กลัว
เออ
<laughs> สรุปกลัวทั้งผีกลัวทั้งคนเลยนะฮะฉะนั้นต้องต้องฝากช่วยกันนะฮะติดตามหาตัวคนร้ายทางท่านนายกพงษ์พันธ์อยากจะฝากยังไงบ้างไหมฮะท่านนายกคะ
เออ
ครับก็ฝากทาง ทางทางตำรวจช่วยสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดหน่อยครับเพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนก็
อืม
เดือดร้อนนะครับเพราะตรงนั้นเป็นเป็นเส้นทางสำคัญนะครับที่เชื่อมระหว่างอบตสองอบต
อืม
นะครับคนใช้สัญจรไปมาเยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราอะนะฮะคนที่ไปทำเราไม่รู้สาเหตุว่าทำเพราะอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะนะถ้าหากว่าคนทำเขามีลูกหลานญาติพี่น้องแล้วลูกหลานญาติพี่น้องเขาต้องเดินทางกลับกลางคืนแล้วเจอเสาไฟดับอย่างนี้เนี่ยนะฮะต้องถามว่าเขาห่วงลูกหลานญาติพี่น้องเขาหรือเปล่านะถ้าเขาห่วงลูกหลานญาติพี่น้องเขายันเชื่อมั่นว่า
ครับครับ
<coughs> ทุกคนก็เหมือนกันนะฮะในในในทั้งทุกอบตก็เป็นห่วงประชาชนห่วงลูกหลานของเราเหมือนกันใช่ไหมทางท่านนายกก็เหมือนกัน
อืม ครับ
ครับ
เนาะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะฮะทางรายการก็จะขออนุญาตติดตามความคืบหน้า
อืมครับ
ครับ
กับทางตำรวจนะฮะสภ.เมืองฉะเชิงเทราอีกครั้งหนึ่งแต่ฉันว่าไม่นานเพราะท่านผู้กำกับบอกว่าอย่างรวดเร็วใช่ไหมฮะท่านนายก
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าท่านผู้กองแกก็ก็ดีนะฮะแกก็ช่วยดูแลทุกสิ่งอย่าง
นะ ค่ะ อืม
ไอ้เรื่องอย่างอย่างที่ผิดกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ดูแลอย่างดีตอนนี้ไอ้ไอ้ของเนี่ยเนี่ยผมก็ไม่เข้ากับตำรวจหรอกว่า
อืม
มันหาจับตัวยากเพราะมันมันมาเมื่อไหร่เราไม่รู้
ค่ะ เข้าใจเข้าใจ
นะแต่ว่าท่านก็พยายาม สืบเสาะอยู่ผมก็เห็นใจท่าน
แต่ตำรวจฉะเชิงเทราเก่งนะเพราะว่ามีคดีอื่นที่ยากกว่านี้
นะครับ ครับ เออเออ
ก็ยังจับคนร้ายได้เลยใช่ไหมที่ที่ซับซ้อนกว่านี้
ใช่ใช่ครับ ครับ
นะฮะเอาเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งเดือนมาติดตามความคืบหน้ากันนะคะ
ครับผมครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกอบจกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ขอบคุณท่านรองนายกวิเชียรจากอบตหนามแดงแล้วก็นายกพงษ์พันธ์อบตบางตีนเป็ดแล้วก็ขอบคุณท่านพันตำรวจเอกณัฐพลผู้กำกับสภ.เมืองฉะเชิงเทราด้วยนะขอบคุณท่านรองนายกด้วยนะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละค่ะพื้นที่ไหนมีปัญหาลำบากเดือดร้อนเราพร้อมเป็นสื่อกลางช่วยเหลือนะฮะช่วงหน้าค่ะท่านผู้ชมครับมาติดตามนะฮะทุกร้อนความรู้สึกของผู้ปกครองนะฮะคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลลูกนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงของเปิดเทอมนี่แหละค่ะติดตามได้ในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้าค่ะ เป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหนี้เงินกู้หนี้กยศกำลังจะถูกฟ้องหาทางออกไม่ได้ติดต่อมาได้ที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ